เรื่องราวพลิกผันอันเงียบงัน เมื่ออินฟลูเอนเซอร์จอมหญิงต้องหลั่งน้ำตาให้กับข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวเพียงจานเดียว ของแบบนี้ทำกินที่บ้านก็ได้ คำพูดดูแคลนที่เจือด้วยเสียงหัวเราะนี้ ถูกปล่อยออกมาจากเรเชล ฟลินเนอร์ ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในลอนดอน เธอมองจานข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนจากบ้านของเธอพร้อมพูดปัดๆว่า ก็แค่ไก่ผัดกับไข่ดาวปลูกบนข้าวเองนี่นา แล้วคุยโวว่าเธอสามารถทำเสร็จได้ใน 10 นาที แน่นอนว่าคำพูดของเธอสร้างความเดือดดาลให้กับแฟนอาหารไทยอย่างมาก คอมเมนต์วิจารณ์จากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาว่า นั่นไม่ใช่อาหาร แต่เป็นการดูถูกวัฒนธรรม แต่เธอกลับไม่สนใจ ดีได้เลย นั่นฉันจะไปลองกินของจริงที่พวกเธอยกย่องกันนักหนา ที่เลย เธอประกาศว่าจะเดินทางมาประเทศไทย ท่าทีที่โอหังนั้น ยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟ ความขัดแย้งทางคุณค่าทางวัฒนธรรมยิ่งรุนแรงขึ้น และแล้วที่ร้านอาหารตามสั่งเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านเมืองเก่ากรุงเทพ เรเชล ก็ได้เผชิญหน้ากับข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวของจริง เพียงแค่คำแรกที่เธอตักเข้าปาก ใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งของเธอก็พลันซีดเผือด และในที่สุดน้ำตาก็ไหลรินออกมา อะไรที่ทำให้เธอเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้ และคำพูดสุดท้ายที่แสนจะคาดไม่ถึงของเธอคืออะไร นี่คือเรื่องราวการพลิกผันอันเงียบงันและลึกซึ้งของหญิงสาวจอมหญิงคนหนึ่ง ที่โลกทัศน์ทั้งชีวิตของเธอต้องสั่นคลอนลงเพราะอาหารเพียงหนึ่งจาน เรเชลคือแม่บ้านชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่นอกกรุงลอนดอน เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ยกตัวเองเป็นเจ้าแม่สูตรลัด และเป็นคนดังบนโซเชียลมีเดียด้วยผู้ติดตามกว่า 300,000 คน วันหนึ่ง ภาพถ่ายแผ่นหนึ่งที่เธอโพสต์ได้สั่นสะเทือนวัฒนธรรมอาหารไทยอย่างรุนแรง ภาพนั้นคือรูปข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวร้อนๆ พร้อมกับแคปชั่นที่แฝงไปด้วยการเย้ยหยัน ข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวไทยเหรอ ก็แค่ไก่ผัดกับไข่ดาวโปะบนข้าวเองนี่นา ของแบบนี้ทำกินที่บ้าน 10 นาทีก็เสร็จ แล้วจะออกไปกินข้างนอกให้เสียเวลาทำไม โพสต์ที่ดูถูกเหยียดหยามนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว โลกโซเชียลลุกเป็นไฟ ความคิดเห็นที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความสมเพช และการต่อต้านอย่างเงียบๆปรากฏขึ้นเต็มหน้าจอ สำหรับคนไทย กระเพราไก่ไข่ดาวไม่ใช่แค่อาหารจานด่วนธรรมดา แต่มันคือรสชาติที่ลงตัวของไก่สับที่ผัดกับพริกและใบกระเพราหอมกรุ่นด้วยไฟแรงในกระทะเหล็กจนได้กลิ่นไม้ของกระทะที่เรียกว่าวอกไห่ เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวที่ขอบกรอบแต่ไข่แดงยังคงเยิ้มเป็นยางมะตูม เมื่อคลุกเข้ากับข้าวสวยร้อนๆ มันคือความอร่อยอันเรียบง่ายแต่ล้ำลึก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สารของอาหารไทย แต่เธอกลับหัวเราะเยาะอาหารที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณและเทคนิคของคนทำว่า เป็นเพียงอาหารราคาถูกที่ใครๆก็ทำได้ที่บ้าน คำพูดของเธอแฝงไปด้วยความโอหังที่มองว่าอาหารไทยทั้งหมดเป็นเพียงอาหารที่ทำแบบขอไปที นั่นมันไม่ใช่กระเพราของจริง ไปลองกินของแท้ก่อนแล้วค่อยมาพูด เอาล่ะ
เรเชลไม่เพียงไม่รับฟังคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามา แต่เธอยังโพสต์วิดีโอเพื่อยั่วยุมากขึ้นไปอีก โอเค ในเมื่อพูดกันขนาดนี้ งั้นฉันจะทำให้ดู ในวิดีโอเลยแล้วกัน challenge ทำข้าวกระเพราของแท้ใน 10 นาทีไงล่ะ เธอใช้เนื้อไก่แช่แข็งสำเร็จรูป ราดด้วยซอสผัดสำเร็จรูปจากซูเปอร์มาร์เก็ต โปะลงบนข้าวสวย นี่ไง เสร็จแล้ว ง่ายๆ แค่นี้เองไม่ใช่หรอ คนไทยพอใจกับอะไรแบบนี้จริงๆหรอ ท้าทายของเธอไม่เพียงแต่สร้างความโกรธแค้นให้คนไทย แต่ยังรวมถึงแฟนอาหารไทยทั่วโลกด้วย แม้แต่ชาวต่างชาติที่รักวัฒนธรรมไทยก็เริ่มแสดงความคิดเห็นว่า นั่นมันทั้งโง่เขลาและไร้มารยาท การลุกฮือครั้งนี้ได้ขยายวงกว้างข้ามพรมแดน แต่เจ้าตัวกลับไม่มีที่ทางว่าจะสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย ไม่เข้าใจเลยว่าจะต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นกับแค่อาหารจานเดียว เธอยังคงยืนยันในความถูกต้องของตัวเอง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คำพูดที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็หลุดออกมาจากปากของเธอ ก็มันเป็นแค่ข้าวไก่ผัดธรรมดาไม่ใช่หรอ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านฉันก็มีขาย ใช่แล้ว เธอเห็นข้าวกระเพราเป็นเพียงอาหารระดับเดียวกับข้าวผัดอัดไก่แช่แข็งเท่านั้น นี่คือทัศนคติของชาวตะวันตกบางกลุ่ม ที่มักใช้มาตรฐานของตนเองในการตัดสินวัฒนธรรมที่แตกต่าง เรเชลไม่เคยรู้เลยว่า เหตุใดข้าวกระเพราจึงถูกเรียกว่าเป็นราชาแห่งอาหารสิ้นคิด หรืออาหารประจำชาติอย่างไม่เป็นทางการของไทย การจะทำกระเพราให้อร่อยนั้น ต้องใช้ไฟแรงจัดจากเตาฟู ไก่ต้องสับไม่ใช่บด ใบกระเพราต้องเป็นกระเพราแดง หรือกระเพราควายถึงจะหอมฉุน การปรุงรสต้องสมดุลระหว่างความเค็มจากน้ำปลา และความหวานเล็กน้อยที่ปลายลิ้น และที่ขาดไม่ได้ คือไข่ดาวที่ทอดในน้ำมันร้อนจัด จนขอบกรอบฟู แต่ไข่แดงยังคงไหลเยิ้ม การดูถูกอาหารที่ต้องใช้ทั้งเทคนิคและหัวใจเช่นนี้ว่า ใครๆก็ทำได้ จึงเท่ากับการดูถูกและสะท้อนความไม่รู้ของเธอเอง ในที่สุดคำพูดของเธอก็หลาดน้ำมันเข้ากองไฟอย่างจัง ซอสปรุงรสเหรอ ก็แค่น้ำปลากับน้ำตาลผสมกันไม่ใช่หรือไง ตกสิ้นดี คำพูดนี้ทำให้ความโกรธปะทุขึ้นทั้งในและนอกประเทศไทย ในช่องคอมเมนต์บน YouTube มีข้อความนับพันข้อความหลั่งไหลเข้ามาเช่น กล้าได้ยังไงมาดูถูกกันขนาดนี้ นี่มันเป็นบาปแล้วนะ ท่ามกลางความโกรธกริ้วเหล่านั้น มีโพสต์หนึ่งจากเชฟไทยในต่างแดนที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ อาหารคือความเคารพต่อวัตถุดิบและการสั่งสมของเวลา ในโพสต์ของคุณขาดซึ่งความเคารพนั้นอย่างสิ้นเชิง คำพูดที่เรียบง่ายแต่เฉียบคมนี้ได้ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของเชฟ และผู้ที่รักวัฒนธรรมไทยทั่วโลก <sighs> ให้ตายสิ น่ารำคาญจริง ในเมื่อพูดกันขนาดนี้ งั้นฉันจะไปกินของจริงให้ดู ในวันที่กระแสโจมตีบนโซเชียลมีเดียถึงจุดสูงสุด เรเชลก็ตะโกนออกมาเช่นนั้น ใบหน้าของเธอไม่มีแววสำนึกผิดแม้แต่น้อย กลับกันมีรอยยิ้มที่ท้าทายและมองคนอื่นต่ำกว่าปรากฏอยู่ ข้าวกระเพราของไทยน่ะเหรอ อาหารแบบนั้นน่ะ ที่ไชน่าทาวน์ในลอนดอนก็มีคล้ายๆกันน่ะแหละ คำพูดนี้ทำให้ความโกรธของผู้คนปะทุขึ้นอีกครั้ง การปฏิบัติต่อข้าวกระเพราซึ่งเป็นอาหารที่รักของคนไทยมานาน และอัดแน่นด้วยเทคนิคและวัฒนธรรม ประหนึ่งว่าเป็นเพียงอาหารเอเชียดาต้าทั่วไปนั้น สะท้อนทัศนคติที่ไม่เข้าใจแก่นแท้ของวัฒนธรรม เรเชลไม่เพียงไม่ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง แต่ยังเริ่มใช้ความสนใจของผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ ในเมื่อทุกคนโวยวายกันขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องมีเหตุผล งั้นฉันจะเป็นคนไปตัดสินให้เอง และแล้ว โปรเจกต์ตรวจสอบของจริงของเธอก็ได้เริ่มต้น แต่เบื้องหลังคำพูดนั้นกลับแฝงไปด้วยความว่า อาหารไทยก็คงถูกประเมินค่าสูงเกินไปเท่านั้นเอง เธอประกาศการมาไทยอย่างโอหังบนโซเชียลมีเดีย ยังคงโพสต์ด้วยน้ำเสียงราวกับเป็นกรรมการตัดสิน ฉันจะไปกินข้าวกระเพราที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพ แล้วถ้ามันไม่ได้เรื่อง ฉันก็จะพูดตรงๆ ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตชาวไทยต่างซ่อนความโกรธและความสมเพชไว้ ใครขอให้เธอมาตัดสิน ถ้าคิดจะมาลองดีกับประเทศไทย ก็เตรียมใจมาให้ดีแล้วกัน
และแล้วเธอก็มาถึง เรเชลเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพ พร้อมกับไม้เซลฟี่ในมือ เธอดูสงบ แต่เมื่อเริ่มไลฟ์สด ใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ฉันถึงเมืองไทยแล้วนะ ขณะจิบชาไทยที่ร้านในสนามบิน เธอก็ยังคงวิจารณ์ด้วยสายตาที่เหนือกว่า อาหารไทยนี่เน้นหน้าตาสินะ แต่รสชาติคงไม่ได้เรื่องเท่าไหร่หรอกมั้ง จากนั้นเธอมุ่งหน้าไปยังสยามสแควร์ โอ้โห คนเยอะจังเลยนะ เมืองไทยเนี่ย เธอถ่ายรูปไปพลาง ตะโกนไปพลาง ราวกับเป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดาที่ลืมวัตถุประสงค์ในการมาเพื่อลิ้มรสข้าวกระเพราไปเสียหมด ที่สุดเธอก็ได้มาถึงร้านที่จะได้เผชิญหน้ากับความจริง ลึกเข้าไปในซอยอันเงียบสงบของย่านเมืองเก่ากรุงเทพ มีร้านอาหารห้องแถวไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ ที่นี่คือร้านข้าวกระเพราชื่อดังที่เรเชลถูกพามา เป็นร้านที่เปิดมานานกว่า 80 ปี ทันทีที่เธอก้าวผ่านประตูร้านเข้าไป บรรยากาศก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความวุ่นวายภายนอกเงียบหายไป ราวกับโกหก ภายในร้านมีเพียงความเงียบสงบ กลิ่นหอมของพริกกระเทียมที่ผัดในกระทะ และกลิ่นไอของร้านไม้เก่าๆ ลอยมาแตะจมูก แต่ทัศนคติของเรเชลกลับตรงกันข้าม แน่เหรอ ร้านดังก็ดูเหมือนร้านอาหารตามสั่งเก่าๆธรรมดานี่นา ก็แค่อาหารที่เอาไก่มาผัดๆรวมกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้ฉันทำที่บ้านก็ได้มั้ง เธอยกกล้องขึ้นมาพร้อมกับพูดจาถากถางสำหรับเธอที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับลิ้มรสธรรมะ แต่เป็นเวทีสำหรับคอนเทนต์เท่านั้น แต่ในครัวหลังร้านราวกับเป็นอีกโลกหนึ่ง ลุงสมชาย เชฟวัยกลางคนไม่พูดอะไรสักคำ เขาเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ การเคลื่อนไหวของเขานั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มีเพียงความมุ่งมั่นตั้งใจ ขณะที่เขายืนอยู่หน้าเตาฟูที่ไฟลุกโชน เขาไม่ได้ใช้ไก่บดจากเครื่อง แต่ใช้ไก่สดๆที่สับด้วยมืออย่างชำนาญ เสียงสับไก่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขาโยนพริกขี้หนูสวนและกระเทียมลงในกระทะร้อนจัด ตามด้วยไก่สับ ผัดอย่างรวดเร็วจนกลิ่นหอมไม้ของกระทะลอยฟุ้งขึ้นมา เขาปรุงรสด้วยน้ำปลาและซอสปรุงรสเพียงเล็กน้อย ก่อนจะโยนใบกระเพราแดงที่ให้กลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์ลงไปเป็นอย่างสุดท้าย จากนั้นคือไข่ดาว เขาตอกไข่ลงในกระทะที่มีน้ำมันร้อนจัด ไข่ขาวฟูกรอบขึ้นมาทันที แต่ไข่แดงด้านในยังคงสภาพเป็นยางมะตูมที่สมบูรณ์แบบ มันคือช่วงเวลาที่ต้องอาศัยทั้งสัญชาตญาณและทักษะของเชฟอย่างแท้จริง เรเชลเหลือบมองเข้าไปในครัวแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย ก็ดูใส่ใจดีเหมือนกันนะ เสียงพึมพำของเธอเจือปนด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย แต่เธอก็หัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> แต่หน้าตามันก็ธรรมดาอยู่ดี สีสันก็ไม่สวยเลย ที่บ้านฉันยังถ่ายรูปสวยกว่าอีก ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกไป บรรยากาศในร้านก็เย็นเยียบลง ลูกค้าประจำหยุดชะงัก ลุงสมชายในครัวก็ชะงักไปเล็กน้อย แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เขาเพียงตั้งหน้าตั้งตาทำอาหารอย่างเงียบๆ และแล้วข้าวกระเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งจาน ก็ถูกวางลงตรงหน้าเรเชลอย่างเงียบๆ อายร้อนลอยกรุ่นขึ้นมา กลิ่นหอมของใบกระเพราและพริกโชยมาแตะจมูก บรรยากาศในร้านเงียบสงัดราวกับเวลาได้หยุดเดินทั้งหมด เรเชลจ้องมองจานอาหารตรงหน้าแล้วแค้นยิ้ม เนี่ยเหรอ อาหารไทยขึ้นชื่อ ก็แค่ไก่ผัดกับไข่โปะข้าวธรรมดา แต่ลึกๆในแววตาของเธอนั้นมีความสับสนซ่อนอยู่ หน้าตามันธรรมดา แต่มีบางอย่างที่ต่างออกไป เธอหยิบช้อนส้อมขึ้นมา แล้วตักไก่ผัดกระเพราพร้อมข้าวสวยเข้าปาก ในวินาทีนั้นเอง ใบหน้าของเธอก็แข็งค้าง เธอเบิกตากว้างและหยุดนิ่งราวกับพูดไม่ออก รสเผ็ดร้อนของพริกขี้หนูสวน กลิ่นฉุนของใบกระเพรา กลิ่นหอมไม้ที่กระทะเคลือบทุกอณูของไก่สับ และรสเค็มปนหวานกลมกล่อมที่ลงตัว ทุกอย่างระเบิดขึ้นในปาก ไก่สับที่ดูธรรมดากลับนุ่มและชุ่มฉ่ำอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเจาะเอาไข่ดาวให้ไข่ดาวเยิ้มและเยิ้มไหลลงมาคลุกเคล้ากับข้าวสวย มันคือความสมบูรณ์แบบที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่มันอะไรกัน คือคำเดียวที่เธอเค้นได้เพียงเท่านั้น ต่อหน้าอาหารที่เธอเคยดูถูกอย่างรุนแรง ตอนนี้เธอกลับพูดอะไรไม่ออกเลย ช้อนแล้วช้อน ช้อนที่เธอตักเข้าปากไม่หยุด ข้าวที่ชุ่มไปด้วยซอสกระเพรา ความนุ่มของไก่ และความเข้มข้นของไข่ดาว รอยยิ้มเย้ยหยันหายไปจากใบหน้าของเรเชล เหลือเพียงความตะลึงเงียบสงัน
ทำไมมันถึงล้ำลึกขนาดนี้ เธอพึมพำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว อาหารที่เธอเคยดูถูกว่าเป็นแค่อาหารบ้านๆกำลังสั่นสะเทือนหัวใจของเธอ เรเชลเงยหน้าขึ้นมองไปยังห้องครัว ที่นั่น ลุงสมชายกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำจานต่อไปอย่างเงียบขรึม การเคลื่อนไหวที่ไม่มีอะไรเกินจำเป็น มีเพียงการเผชิญหน้ากับอาหารอย่างจริงใจ แผ่นหลังของเขานั้นได้ทำให้เธอได้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า ความภาคภูมิใจ เป็นครั้งแรกที่แผ่นหลังของคนทำอาหารทำให้เธอได้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า ความภาคภูมิใจของคนไทย ฉันทำอะไรลงไป ความรู้สึกผิดแล่นพล่านเข้ามาในใจของเรเชล น้ำตาของเธอเริ่มเอ่อออกมาเงียบๆ จานอาหารจานนี้มีจิตวิญญาณของคนทำสถิตอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือหน้าตา แต่คือหัวใจที่ใส่ลงไปต่างหาก นี่คือสิ่งที่ฉันเคยทำที่บ้านแล้วเรียกว่า challenge ทำใน 10 นาทีงั้นเหรอ สิ่งที่ฉันทำมันไม่ใช่แค่อาหารที่ล้มเหลว แต่มันคือการลบหลู่จิตวิญญาณของพวกเขา น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลอาบแก้มของเธอโดยไม่รู้ตัว แต่ช้อนในมือกลับไม่ยอมหยุด มันไม่ใช่แค่มื้ออาหารอีกต่อไป แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความโง่เขลาของตัวเอง คำแรกคือความตกตะลึง คำที่สองคือการยอมจำนน และคำที่สามคือความเงียบงันโดยสมบูรณ์ เทคนิคที่ซ่อนหลังรสชาติ ความใส่ใจ และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่พิถีพิถันของคนไทย ทั้งหมดนั้นได้ทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรเชล ในที่สุด เธอก็วางช้อนส้อมลงอย่างแผ่วเบา กิริยานั้นเต็มไปด้วยความเคารพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอมองไปยังห้องครัวอีกครั้ง ที่นั่นมีเพียงแผ่นหลังของลุงสมชายที่กำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารจานต่อไป มันคือโลกที่การกระทำมีความหมายยิ่งกว่าคำพูด เป็นก้อนแห่งความซื่อสัตย์ที่เรเชลไม่เคยพบเห็นมาก่อนในชีวิต ความร้อนรุ่มแผ่ซ่านในอก อาหารที่เธอเคยหัวเราะเยาะกลับสั่นสะเทือนหัวใจของเธอได้ถึงเพียงนี้ ไม่ใช่แค่สั่นสะเทือน แต่มันกำลังพังทลายโลกทั้งใบของเธอลงมาต่างหาก ความโอหัง โอคติ และความคิดว่าวัฒนธรรมของตนนั้นเหนือกว่า โลกที่มองจากที่สูงของเธอได้ถูกทำลายจนป่นปี้ไม่มีชิ้นดี ด้วยข้าวกะเพราเพียงจานเดียว ปากที่เคยเย้ยหยันว่า ใครๆก็ทำที่บ้านได้ ตอนนี้กลับสั่นเทาและปิดสนิท หน้าผากที่เคยถูกครอบงำด้วยความโอหังได้หายไปแล้ว เหลือเพียงเรเชลในฐานะผู้เรียนรู้คนหนึ่งเท่านั้น ข้างนอก สายฝนเริ่มโปรยปราย แต่สิ่งที่เปียกปอนแก้มของเธอไม่ใช่เม็ดฝน แต่เป็นน้ำตาของเธอเอง คำแรกที่ได้ลิ้มรสนั้น คือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่สำหรับเธอ มันคือช่วงเวลาที่ผู้เคยดูถูกวัฒนธรรมไทย ได้สัมผัสกับหัวใจของคนไทย และต้องนิ่งสงบไปในที่สุด ภาพบนโลกออนไลน์คืนนั้น ในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เรเชลถอนหายใจยาวๆ เลือกสมาร์ทโฟนที่เธอเคยใช้ไลฟ์สดอยู่เสมอ ตอนนี้กลับรู้สึกหนักตึ้งอย่างประหลาด เธอไม่ได้แต่งหน้า ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ เธอทรุดตัวลงนั่งฟรากล้อง ไม่มีอีกแล้วภาพของแม่บ้านสุดมั่นที่เคยเห็น สวัสดีค่ะ เรเชลค่ะ ก่อนอื่นเลย ฉันอยากจะขอโทษจากใจจริง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เธอก็เริ่มพูดอย่างช้าๆ ฉันเคยหัวเราะเยาะข้าวกะเพรา ฉันพูดว่ามันเป็นแค่อาหารที่เอาไก่มาผัดกับไข่ดาว ฉันพูดว่าของแบบนี้ทำเองที่บ้านก็ได้ แต่ในวินาทีที่ฉันได้ลิ้มรสอาหารจานนั้นจริงๆ ฉันก็ได้ประจักษ์ถึงความโง่เขลาของตัวเองค่ะ เรเชลในจอปาดน้ำตาหลายครั้ง ขณะที่พยายามเลือกใช้คำพูด หน้าตาของมันดูเรียบง่ายก็จริง แต่รายละเอียด หัวใจ และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่พิถีพิถันของคนไทย ทั้งหมดนั้นได้ทิ่มแทงเข้ามาในใจของฉัน ในดวงตาของเธอคงกำลังนึกถึงแผ่นหลังของลุงสมชายที่ทำงานอย่างเงียบๆในครัว ฉันเคยคิดว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์สำหรับเรียกยอดไลฟ์ให้ได้บนโซเชียลมีเดีย แต่นั่นเป็นทัศนคติที่หยาบคายและไร้ซึ่งความเคารพต่อวัฒนธรรมไทยอย่างยิ่ง ยิ่งเธอพูดออกมามากเท่าไหร่ ใบหน้าของเธอก็ยิ่งฉายแววของความเสียใจและความเคารพมากขึ้น สิ่งที่ฉันตกใจมากที่สุดคือภาพของเชฟคนนั้น เขาไม่ได้พยายามจะเอาใจใคร เขาแค่เผชิญหน้ากับอาหารหนึ่งจานอย่างจริงจัง แผ่นหลังของเขาราวกับจะบอกว่า ฉันไม่เคยโกหกอาหารของฉัน นั่นแหละ คือความซื่อสัตย์ของคนไทยที่ฉันเพิ่งเคยได้สัมผัสเป็นครั้งแรก ไลฟ์สดของเธอแพร่กระจายไปทั่วโลกในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในที่สุดเธอก็เข้าใจ เป็นการขอโทษที่กล้าหาญมาก ขอบคุณที่เข้าใจหัวใจของคนไทย ในช่องคอมเมนต์เต็มไปด้วยข้อความที่อบอุ่นจากผู้ใช้งานทั่วโลก ในทางกลับกัน ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ที่รุนแรงว่า ก็ไม่ควรดูถูกกันตั้งแต่แรก แต่เรเชลก็ยอมรับทุกความคิดเห็นอย่างจริงใจ
เธอพูดต่อว่าสิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจไม่ใช่แค่ตัวอาหารเท่านั้นค่ะ แต่ยังรวมถึงบรรยากาศในร้าน ความเรียบง่ายของจานชาม ทุกอย่างล้วนแฝงได้ด้วยจิตวิญญาณของการบริการ ฉันเพิ่งเข้าใจว่าคำว่ากินข้าวของคนไทยไม่ใช่แค่การกินเพื่ออิ่มท้อง แต่คือการให้เกียรติกับการวัตถุดิบและคนทำ และในช่วงท้ายของการไลฟ์สด เธอก็ได้ประกาศว่า จากนี้ไปฉันจะเลิกทำโซเชียลมีเดียที่เอาแต่กินแล้วก็หัวเราะเยาะไปวันๆค่ะ
ฉันอยากจะนำเสนอสิ่งที่ควรค่าแก่การบอกต่อจริง ๆ ฉันอยากจะแนะนำความซื่อสัตย์ที่ประเทศไทยได้สอนฉันให้โลกได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ในคำพูดนั้นมีความมุ่งมั่นที่เธอไม่เคยมีมาก่อน เธอผู้เคยไล่ตามแต่สิ่งที่ดูดีในโซเชียล ตอนนี้ได้สัมผัสกับคุณค่าที่แท้จริง และกำลังจะลุกขึ้นมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวนั้น และเธอได้กล่าวปิดท้ายว่า ถึงคนไทยทุกคน พวกคุณจงภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเองให้มากๆนะคะ ข้าวกะเพราเพียงจานเดียวสามารถเปลี่ยนใจคนได้ถึงขนาดนี้ มันเปลี่ยนแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างฉันได้ ฉันพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่านี่คือพลังที่พวกคุณสามารถภาคภูมิใจได้ทั่วโลก คำขอโทษของเธอไม่ได้จบลงแค่การยอมรับผิด แต่มันคือการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ในการนำเสนอหัวใจของความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก ในสายตาของเธอตอนนี้ไม่มีอีกแล้วคำว่า ก็แค่ไก่ผัดไข่ดาวปกข้าว มีเพียงความเคารพอย่างสุดซึ้ง และความประทับใจในความจริงใจที่คนไทยแสดงออกผ่านอาหารเท่านั้น